ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับผมสวัสดีครับผมวันนี้ผมก็ จะมารีวิว ปืนนะครับของ Call of Duty Mobile นะครับผม ในโหมดของปืน SMG นะครับผมชื่อปืนว่า PDW-57 นะครับผม ก็จะเป็นปืนตัวนี้นะฮะ เป็นประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราจะเข้าไปในโหมดการสมิธกันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นโหมดของการปรับแต่งปืนนะครับผมตามที่เราต้องการวันนี้ผมจะมาแนะนำปืนตัวนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะ เคยใช้ปืนตัวนี้หรือว่ามีปืนตัวนี้กันแล้ว เบื้องต้นเนี่ยผมจะไม่ปรับแต่งอะไรเลยแล้วผมจะไปทดสอบให้ดูนะครับว่าปืนตัวนี้ เวลาใช้งานน่ะมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมขออนุญาต เข้าไปเทสในโหมด ทดสอบนะครับผม ผมจะลองยิง ทุกระยะให้เห็นเลยนะครับว่า ยิงแล้วจะเป็นยังไง นี่คือเล็งที่ศูนย์กลางนะครับผม นี่คือผมจะกดยิงแบบไม่ควบคุมใหม่นะครับผม สังเกตว่ากระสุนน่ะมันก็จะเกาะกลุ่มกันอยู่นะแต่แค่มันจะถีบขึ้นข้างบน ปืนตัวนี้ก็1แมกกาซีนวิ่งยิงได้50นัดนะครับผมยิงแบบไม่หยุดนะยิงต่อเนื่องเลย สังเกตรูปแบบ pattern ของมันก็จะประมาณ คล้ายๆกันนะ ทีเนี้ยเรามาดูกันที่ว่ามันยิงที่ตัวศัตรูแล้วเนี่ยมันจะลดลงเท่าไหร่ ถ้าเกิดผมยิงตรงตัวมันนะ เห็นไหม มันจะลดประมาณ22นะตรงกลางตัวแต่ถ้าเป็นขาจะลด19และแขนนะ แขนนี่ก็จะลด22นะส่วนใครแม่นหน่อยนะครับผมก็หัว24นะครับผม ทีนี้เรามาดูในระยะ10เมตร ยิงแบบ ไม่คุมอะไรเลย เล็งแล้วยิง กระสุนก็จะเข้าในระดับหนึ่งนะยิ่งระยะห่างออกไปมากขึ้นเท่าไหร่มันก็จะเริ่ม ไม่เข้าเป้าเท่าไหร่นะครับผมมันก็จะหลุดเป้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนเหลือ น้อยสุดนะครับผมนี่คือระยะ10เมตรก็ยังประมาณนี้นะ นี่เห็นไหม10เมตรก็จะประมาณนี้แหละ ถ้ายิงใส่ตัวหุ่น มันก็จะโดนบ้างไม่โดนบ้างนะครับแต่ว่าถามว่ายิงแล้ว มันสะใจไหมมันสะใจแน่นอนครับผม ทีเนี้ย ผมจะกลับไปปรับแต่ง ตัวปืนนะครับผม ทีนี้เราจะมาปรับแต่งมันนะครับให้มันทำงานได้ดีมากขึ้นนะครับผม เริ่มต้น ผม ขอเป็นที่ตัวกล้องเล็งแล้วกันเพื่อความสะดวกในการเล็งศัตรูนะครับผม ทีนี้ตัวกล้องเนี่ย มันจะมีให้เลือกหลากหลายยิ่งเราเล่นในเรื่องเราใช้ปืนเล่นในเกมมากเท่าไหร่ ตัว พวกเนี้ย อุปกรณ์ตกแต่งต่างๆเนี่ย มันก็จะเพิ่มมาให้อัตโนมัตินะครับตัวนี้ ถามว่ามีผลต่อการเล็งไหมมันก็อยู่ที่คนชอบนะอย่างเช่นแบบนี้มันก็จะรู้แบบเวลาเราเล็งเนี่ยมันก็จะรู้สึกทึบข้างหน่อยรู้สึกอึดอัดหน่อย นะครับผมก็ไม่ค่อยได้ใช้นะไอ้ปูนอย่างเงี้ยมันอึดอัดมันรู้สึกทึบมาก แต่ว่า ผมจะชอบใช้แบบนี้มันรู้สึกโล่งเวลายิงแล้วเผื่อมีศัตรูมาด้านข้างเงี้ยมันก็จะรู้สึกว่าเอ้ยมันเห็นได้มากกว่า มันไม่มีผลต่อความจุหรืออะไรต่างๆนะครับ ก็ติดตั้งไป อันนี้ให้เล็งสะดวกมากมากขึ้นนะครับ ผมอยากจะปรับแต่งตัว perk หน่อย ทีนี้มันจะมีให้เลือก อันนี้ก็จะเป็นเจาะเกราะ ความเร็วในการ reload อันนี้ ทำให้บาดเจ็บอะไรเงี้ยแผลฉกรรจ์อะไรเงี้ยก็ดูนะครับผม จริงๆแล้วกดพวกเนี้ยตัวเลขก็จะมีเปลี่ยนบ้างนะสังเกตที่ตัวกรอบด้านขวามือ มันก็จะมีเปลี่ยนบางจุดนะครับแล้วให้เราสังเกตเอาแล้วเราก็เลือกเอาอันไหนที่เราชอบหรือเราอยากได้อย่างเงี้ย ถ้าเป็นตัวแรกเนี่ย มันจะ ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรแต่ถ้าเป็นตัวที่2เนี่ยก็คือความไวในการ reload เนี่ยมันก็จะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่จาก73เป็น74นะครับผม จริงๆแล้วซีเรียสกับการเคลื่อนที่ไหมถ้าเกิดไม่ซีเรียสจริงๆปืนนี้ลำพังตัวของมันเองอะ่ะ มันก็จะเคลื่อนที่ได้เร็วอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นตัวผมผมจะเอาแบบเจาะเกราะให้มันมีความ รุนแรงมากขึ้น ติดตั้งไป ต่อมาถามว่ามีเลเซอร์ช่วยไหม ก็ช่วยนะครับช่วยในระดับหนึ่ง ช่วย มันก็จะเป็นเลเซอร์แบบมันจะมีตัวหนึ่งนะที่เป็นสีเขียวเวลาเราเล็งถึงจะขึ้นถ้าไม่เล็งก็จะไม่ขึ้นผมไม่แน่ใจว่าคือตัวนี้ไหมแต่มันมีอีกตัวหนึ่งคือตัวนี้ซึ่งผมไม่ได้ปลดล็อก งั้นเบื้องต้นเนี่ยผมจะ test ให้ดูก็คือผมจะ ติดตั้งตัว MIP Laser 5MW นี้ไป มันจะเพิ่มความแม่นยำขึ้นเป็น51แล้วก็การเคลื่อนที่71นะ77พูดผิด ขออภัย77นะครับผมก็ติดตั้งไป จากนั้น ผมก็จะเลือกไปที่ ปลายกระบอกปืนนะครับผมปากกระบอก มันก็จะมีตัวเลือกให้เราเลือกหลากหลายนะครับให้เราคลิกดูนะครับว่า มันช่วยอะไรได้บ้างอย่างเงี้ยผมว่ามันก็ช่วยมันไม่ได้ช่วยอะไรเลย อันนี้ก็ เก็บเสียงเฉยๆอะสำหรับคนที่ชอบเก็บเสียงผมก็ชอบนะเก็บเสียงแต่ว่ามันไม่ค่อย เพิ่มความสามารถของปืนสักเท่าไหร่ เนี่ยอย่างตัวเนี้ย ก็มี เก็บเสียงระดับ damage ก็ เพิ่มขึ้นจากระยะยิง50เป็น51นะ มันเพิ่มขึ้นมา พอสมควร ถ้าเป็นอีกตัวหนึ่งล่ะ ตัวนี้ระยะยิง43เหมือนเดิม ความแม่นยำ ตัวนี้เท่าเดิมแต่การเคลื่อนที่ลดลงแล้วก็ความควบคุมดีขึ้น ตัวนี้จะแม่นยำน้อยลงการเคลื่อนที่น้อยลงถ้าเป็นตัวนี้ แม่นยำมากขึ้น54การเคลื่อนที่75การเคลื่อนที่น้อยลง แล้วตัวนี้ล่ะตัวนี้จะควบคุมได้ดีขึ้น แล้วก็ความแม่นยำมากขึ้น อยู่นะ ถ้าจากไม่ใส่เลย51ใช่ไหม แล้วพอเรามาใส่ ตัวนี้จะเพิ่มความแม่นยำมากขึ้นเป็น54แต่ตัวนี้จะความแม่นยำเพิ่มขึ้น1จาก51เป็น52มันน้อยแต่การควบคุมดีขึ้น ผมเลือกที่จะ ใส่ความแม่นยำเป็น54แล้วกัน โอเคเดี๋ยวตั้งไป ก็เพิ่มขึ้นจากเดิมนะครับเป็น54แล้วก็การเคลื่อนที่เป็น75นะครับผม1ปืนจะสามารถใส่อุปกรณ์พวกนี้ได้ประมาณ5อย่างนะครับผมสูงสุดนะ ลำกล้องตัวนี้ถามว่าใส่ได้ไหมใส่ได้ครับผมแต่ว่ามันจะหนักมากขึ้นอย่างเช่นยิ่งยาวมากเท่าไหร่มันก็ยิ่งหนักมากขึ้นมันก็จะเคลื่อนที่ได้ยากมากขึ้นนะครับผม ก็ ลองดูตามความเหมาะสมนะครับแต่ว่าเท่าที่ดูจากไอ้นี่แล้วอะ คือมันก็ค่อนข้างโอเคเลยแหละ ผมก็ ยังไม่รู้ว่าจะเอาตัวไหนดีระหว่าง ลำกล้องปืนหรือ ตรงเนี้ยใต้ลำกล้องนะ จริงๆลำกล้องยาวมันก็ช่วยได้นะ ปืนนี้มันก็คุมไม่ยากมันไม่ค่อยดีดมากมายอ่ะ อันนี้มันก็จะช่วยการลด ควบคุมแรงดีดแนวตั้ง ตัวนี้มัน จะดีดในแนวตั้งอย่างที่บอกอ่ะมันจะดีดขึ้นผมก็ต้องมาเลือกว่าผมจะเอาตัวไหนระหว่างตัว สี่ตัวเลือกเนี้ยผมก็ต้องมานั่งดูว่าตัวนี้มันโอเคไหม59 61 59 61การควบคุมก็ดีต่างกันอยู่นะ แต่การเคลื่อนที่เท่ากันเลยนะครับ ระยะแม่นยำกับการควบคุมที่แตกต่างกันตัวเล็กเนี่ย จะแม่นยำกว่าควบคุมได้ดีกว่า ควบคุมได้ไม่ดีเท่า ตัวยาวเนี่ยจะควบคุมดีกว่า ถามว่า 61 กับ 59 มันต่างกันแค่ 2 เอง แต่อันเนี้ย 54 กับ 57 เนี่ย ผมขอเริ่มเป็นตัวยาวดีกว่า เพราะว่ามันคุมได้ดีกว่า โอเค ติดตั้งไป ตอนนี้ก็ครบ 5 อันแล้วนะ เดี๋ยวทีเนี้ย มันยังไม่หมดแค่นั้น มันสามารถปรับแต่งเพิ่มเติมได้ก็คือมี camo หรืออะไรเนี่ย ให้เราสามารถเลือกลายของปืนได้นะ ว่าเราชอบลายไหนอะไรเงี้ย เล่นไปเรื่อยๆก็จะมีลายปลดล็อกให้เรื่อยๆนะครับ ตาม ภารกิจตามเงื่อนไขต่างๆนะ อย่างเงี้ย ลายมังกร อะไรเยอะแยะมากมายอย่างเงี้ย เมื่อกี้ลายสเก็ต ผมชอบลายสเก็ตอะไรเงี้ย ผมก็เลือกตัวนี้ติดตั้งไป โอเค มันก็จะมีเป้าเล็งให้เราตั้ง ว่าเราชอบเป้าเล็งแบบไหน แต่เบื้องต้นเนี่ย ผมขอเลือกแบบเดิมดีกว่า แล้วก็สติกเกอร์นะครับ สามารถติด ตรงไหนก็ได้นะ เป็นสติกเกอร์แบบไหนที่เราชอบก็ได้อย่างเช่นเราชอบตรงนี้ติดไป ตำแหน่งที่2ติดไหม ติดไป ตำแหน่งที่3ติดเหมือนเดิมติด ให้เหมือนกันนะติดโอเค สติกเกอร์ก็อยู่ทั้งหมด4จุดนะครับผม เห็นไหม ก็จะมีแบบนี้ คือก็ติดให้มันเฉยๆนะ อันเล็กนิดเดียว <laughs> นะห้อยสับปะรดมาหน่อย ติ้ง เห็นไหมก็จะมีติ่งสับปะรดออกมาให้นิดๆนะครับผม โอเค ทีเนี้ยพอเราได้ค่าของปืนที่เราต้องการแล้วเรากดบันทึกนะ ทีเนี้ย มันจะมีแต่ละปืนเนี่ยมันจะมีช่องให้บันทึกได้4อัน ก็กดไปที่ชื่อนั้น แต่ทีนี้ผมจะขอเป็นตัวนี้ แล้วผมขอเปลี่ยนชื่อมาหน่อย เป็น 4 โอเค เสร็จสิ้น แล้วกดบันทึกปั๊บ ตัวเลือกบันทึกมันก็จะมาอยู่ในเลขนี้เลยไหม ทีนี้เราก็กลับไปทดสอบ อันนี้คือการปรับแต่งนะครับผม ไปเทสกันว่า มันจะดีขึ้นไหม โอเค โหรู้สึกหน่วงอยู่นะ แต่มันก็หน่วงขึ้นอะ แล้วก็ถามว่าหน่วงมากไหมก็ไม่มากหรอก ก็ยังอยู่ในถือว่าอยู่ ในจุดที่รับได้นะ ก็ยังวิ่งได้ดีอยู่ ยิงให้หมดแม็กก่อนนะ โอเค ทีนี้เล็ง มีเป้าเล็งเนี่ย ให้จุดเล็งให้ตรงกลางนะครับผม แล้วผมจะยิงแบบไม่คุมอะไรนะ จะกดยิงเฉยๆ ก็ทำได้ดีขึ้นนะ ถือว่าทำได้ดีขึ้นเลยนะครับผม เลเซอร์ตัวนี้จะเล็งให้ ตอนที่เราไม่ได้เล็ง เอ้ย ใช่ถูกแล้ว มันจะยิงลำแสงไปให้ตอนที่เราไม่ได้เล็งนะครับผม ขออภัย เลเซอร์ตัวนี้ จะส่องแสงออกไปโดยที่เราไม่ต้องเล็ง แต่พอเราเล็งปั๊บเลเซอร์จะหาย ก็ไม่รู้ว่าจะให้มาทำไม เพราะเวลา เรายิงแบบไม่เล็งอะเห็นไหมสังเกตว่ามันก็กระจายนะ นี่แค่ระยะ 5 เมตรนะ ส่วนถามว่ายิงตัวหุ่นเปลี่ยนไหม ก็คงไม่เปลี่ยนใช่ไหม ก็ได้ 22 22 อะไรเงี้ย 19 เหมือนเดิมนะ ปรับแต่งให้มันคุมได้ง่ายขึ้นเท่านั้นเองครับ อยู่ในมือมากขึ้นนะเห็นไหม ไม่ค่อยหลุดเป้าเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพเปรียบเทียบให้ดูแล้วกันนะว่า แต่งมาแล้วมันดีขึ้นจริงหรือเปล่า เดี๋ยวลองระยะ 10 เมตรให้ ยิง มันก็ยังขึ้นเป็นตัวแบบรูปทรงเดิมนะ เปรียบเทียบให้เห็นก็จะชัดเลย อันนี้ก็ เป็นการปรับแต่งปืนในแบบของผมนะครับผม ถ้าใครอยากจะลองปรับแต่งแบบตัวเอง หรืออยากจะแบบ แต่งตามใจก็ลองไปปรับแต่งกันได้นะครับ ดูข้อมูลตามตารางที่เขา ทำออกมาให้ดูนะครับ ว่าแต่งตรงนี้ไปแล้ว ช่องตารางตัวเลขเนี่ยมันเปลี่ยนเพิ่มขึ้นไหม มันเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงบ้าง นะ หรือถ้าใครชอบวิธีการแต่งแบบผมก็สามารถ Copy ไปได้นะครับ โดย วิธีการแต่งของผมก็เริ่มจากปากกระบอกปืน ผมจะใช้เป็นตัวนี้ครับ MIP Light Flat Guard นะครับผมตัวนี้ ตัวที่เลือกอยู่ แล้วก็กล้องเล็ง อันนี้ก็อยู่ที่ตัวแรกนะครับผม ส่วนใครอยากเปลี่ยนเป็นตัวอื่นก็ได้นะครับผม ส่วน perk ผมใช้ตัวเจาะเกราะนะครับผม เลเซอร์จริงๆแล้วผมอยากได้ตัวเนี้ย แต่ว่ามันต้องปลดล็อกก่อนอะเนี่ย มันต้องไปทำภารกิจอะแต่ผมยังไม่ได้ทำนะ แล้วก็ ตัวนี้ใช้ Ranger for Grip นะครับ ตัวนี้ ถ้าใครอยากปรับแต่งตามนะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ในการปรับแต่งส่วนลวดลายนั้นก็แล้วแต่คนชอบนะครับผม หลังจากที่เราปรับแต่งปืนแล้วนะครับ เราจะมาทดสอบกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไง ผมขอทดสอบในโหมด Free for All นะครับผม มาดูกันว่ามันจะ ดีขึ้นไหม มันจะดีไหม ลุยกันเลย เฮ้ย เรียบร้อย มีแต่ระยะใกล้นะ ลองไปยิงไกลๆดูที่จะเป็นยังไง ก็ เร็วอยู่นะครับ ศัตรูก็ ตายไวอยู่นะ ถ้าปืนมันไม่แรงนะ ก็จะเปลี่ยน reload magazine ใหม่ก็ โอ้นานอยู่เหมือนกัน มาดูซิว่า20แต้มเนี่ยเราจะตายสักกี่รอบ อุ๊ย2รอบ มาดูได้ที่1ไหม มันยังไม่เห็นมันยังไม่เห็น ก็ถือว่าแม่นนะ ยิงระยะไกลๆก็ยังได้โอ้ย แต่อาจจะมีข้อเสียคือถ้าเกิดเจอพวกที่ปืนหนักๆเนี่ย ถ้าหลบไม่ดีก็ตายนะ เรียบร้อย ดูจะได้ที่1ไหมลองดู เล่นผ่านมือถือนี่แบบ กดกระโดดไม่ค่อยถนัดอ่ะ นี่คือยิงจากระยะไกลนะ มันตายเพราะตัวอื่นหรือตัวเราเองวะ ตายเพราะตัวอื่นนี่เอง เห็นไหมสังเกตว่าปืนถึงเราจะแต่งมาแล้วอ่ะ มันก็ยังเคลื่อนที่ได้โอเคอยู่นะครับ มันก็ยังวิ่งได้เร็วใช้ได้อยู่เลย นี่ เรียบร้อยตาย9เท่านะครับ9เท่า มาดูกันว่าปืน ตัวนี้เราจะพาชนะได้ไหม อุ้ยอุ้ย อันนี้ จะแม่นไม่แม่นก็อยู่ที่ฝีมือของแต่ละคนนะครับผม ผมก็ตอบไม่ได้ว่าปืนมันก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่ ทำให้เรายิงได้นั่นขึ้น โหมันนำไป15แล้วนะ ปืนแรงอะปืนเราไม่แรงเท่าไหร่ แต่ยิงมันนะ โหดูปืนมันดิ เราอาจจะไม่ชนะนะครับเพราะปืนเราไม่แรงเท่าของเขา แล้วมือเราก็ไม่ค่อยแม่นด้วยเนี่ยเดี๋ยวเรายิงระยะไกลได้นะ ต้องมือนิ่งๆหน่อย เฮ้ยเหมือนโดนยิง นอนใช้โดน เรียบร้อยแพ้แล้วนะครับผม ก็สังเกตว่าปืนที่เราใช้เนี่ยมันก็ยิงได้นะยิงจากไกลๆก็โดนอยู่นะถ้าลงคุมดีๆก็ถือว่าใช้ได้เลย เนี่ยอย่างเงี้ย อันนี้ปืนเขาดีกว่า เรา ก็ต้องคุมดีๆครับแล้วก็หลบหลีกได้ดีถ้าเกิดหลบหลีกดี คุมได้ดี มันก็ โอกาสชนะก็มีเยอะนะครับผม